ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดตที่ซึ่งเราจะนำอัปเดตสุดฮอตจากวงการรถยนต์ มาให้คุณชมก่อนออกสู่ท้องถนนวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่อาจทำให้หลายคนประหลาดใจเป็นชื่อที่หลายคนจำได้แต่มีน้อยคนนักที่จะคิดว่าจะกลับมาถูกต้องแล้ว มิตซูบิชิกำลังเดินหน้าและกำลังนำตำนานกลับมานี่คือ Mitsubishi Mighty Max Utility ปี 2026 และขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เอาล่ะมาเริ่มกันที่ความลับที่มิตซูบิชิปกปิดเอาไว้ในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆ กำลังเร่งพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าหรือผลักดันรถกระบะสุดหรูออกมามิตซูบิชิกลับกำลังพัฒนาสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างเงียบๆ Mighty Max Utility ไม่ใช่แค่ชื่อที่ย้อนยุคมาแปะบนแชสซีใหม่ แต่มันคือการสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด เพื่อนิยามสิ่งที่รถกระบะอเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัด ควรจะเป็นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ไม่ใช่เรื่องไร้สาระสมรรถนะประสิทธิภาพ และการออกแบบที่ทนทาน ในแบบที่รถบรรทุกควรจะเป็นหากคุณจำ Mighty Max รุ่นดั้งเดิมจากยุค 80 และ 90 ได้คุณจะนึกถึงชื่อเสียงของมันนั่นคือราคาที่เอื้อมถึงทนทานและเรียบง่าย และนั่นคือจิตวิญญาณหลักที่มิตซูบิชิกำลังนำกลับมา แต่ตอนนี้มาพร้อมกับความทันสมัย Mighty Max Utility ปี 2026 ไม่ได้พยายามแข่งขันกับรถบรรทุกขนาดใหญ่ ที่มีกำลังเกินตัวแต่กลับสร้างช่องว่างที่ขาดหายไป ยานยนต์อเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดที่ชาญฉลาด ซึ่งสามารถรับมือกับทั้งการทำงานและการเล่นได้ โดยไม่ต้องเสียเงินมากมายจากภายนอก Mighty Max ใหม่ สร้างความประทับใจอย่างโดดเด่น ไม่ฉูดฉาดแต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนการออกแบบเป็นทรงกล่องโดดเด่น และใช้งานได้จริงสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มขนาดกลางใหม่ ที่พัฒนารวมกับนิสสันแต่มีสไตล์ที่โดดเด่นของมิตซูบิชิคุณมีไฟหน้าเลดแบบเหลี่ยม overhang ด้านหน้าสั้น เพื่อมุมออฟโรดที่ดีขึ้น และกันชนหน้าที่แข็งแกร่งที่พร้อมรับแรงกระแทกไม่มีการแต่งเติม ด้วยโครเมียมมากเกินไปแต่คาดหวังได้เลยว่าจะมีขอบ สีดำด้านแผ่นปิดเสริมแรงพลาสติก และอุปกรณ์เสริมที่เน้นการใช้งานอเนกประสงค์เช่นราวหลังคา และระบบแร็กกระบะแบบ modular เมื่อพูดถึงกระบะแล้วนี่ คือจุดที่มิตซูบิชิโดดเด่นอย่างแท้จริง Mighty Max Utility มา พร้อมกระบะบรรทุกสัมภาระที่ปรับแต่งได้ พร้อมรางยึด ในตัวเต้ารับไฟฟ้าหลายจุดและช่องเก็บของแบบล็อกได้เสริมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมานักผจญภัย สุดสัปดาห์หรือแค่คนขนสัมภาระกระบะคันนี้ก็พร้อมเสมอคุณยังจะได้ระบบประตูท้ายที่ปรับแต่งได้ ซึ่งสามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานได้อีกด้วย เรียบง่ายแต่ชาญฉลาดภายใต้ฝากระโปรงมิตซูบิชิได้เลือกสรรการใช้งานจริงแทน ที่จะไล่ตามตัวเลขแรงม้ามหาศาล Mighty Max ปี 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบ รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์ 4 สูบ 2.4 ลิตรดูดอากาศตามธรรมชาติ ให้กำลังประมาณ 180 แรงม้าเพียงพอสำหรับการลากจูงแบบเบาๆ และการขับขี่ ในชีวิตประจำวันแต่สิ่งที่พิเศษจริงๆ คืออะไร เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบชาร์จ 2.0 ลิตรใหม่ ให้กำลังประมาณ 240 แรงม้าแรงบิด 280 ปอนด์ฟุตให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงรวมประมาณ 30 ไมล์ต่อแกลลอนถูกต้องแล้ว นี่คือรถบรรทุกอเนกประสงค์ไฮบริด ประหยัดน้ำมันสร้างขึ้น เพื่อการใช้งานจริงจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อรถบรรทุกคันนี้ไม่ใช่รถที่ด้อยประสิทธิภาพ พอมิตซูบิชิได้เพิ่มโหมดการขับขี่ให้เลือกสำหรับหิมะโคลนและทราย พร้อมด้วยระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาและเกียร์ต่ำพื้นฐานสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด มันไม่ได้พยายามจะขับแบบไต่หิน แต่มันจะนำคุณเข้าสู่ดินแดนก่อน